หลังจากที่ปลูกผักมา นานพอสมควรนะคะ ภารกิจประจำวันก็คือเก็บผักนะคะ นี่ ผัก แต่ละวันนะคะ อายุยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่ว่า FC อยากได้ ถ้าหลายคนอยากได้ขอก่อนอายุนะคะ ก็เลยต้องเก็บ ต้นขนาดนี้ กำลังกรอบเลยนะคะ อ่อน หักเลยนะคะ เปราะมาก ใบหักเลย จับแป๊บเดียว นี่ เวลาเก็บก็จะค่อยๆ ทำความสะอาดไปด้วย ดึงเอาออกนะคะ วันนี้เก็บคะน้า เอาถ้วยออก เอารากออกนะคะ ให้เหลือแต่ต้นกับรากติด ก็จะนำไปบรรจุใส่ถุงไว้นะคะ แยกออกจากถ้วย ส่วนถ้วยก็จะเอาไปทำความสะอาด ผักก็จะส่งให้ เพื่อนบ้าน เก็บเป็นกำนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ผัก กำลังสวยพอดีน่ากิน อันนี้ถ้วยกับราก เนี่ย แต่ละวัน วันนี้ก็เก็บได้เยอะอยู่นะ ดูจากนั่นแหละ รากกับถ้วยเขานั่นแหละนะคะ ก็ต้องเอาออกไปทิ้ง ต้นสวยๆอวบๆน่ากิน ทีนี้ก็ต้องมานั่งแยกถ้วยกับฟองน้ำกับรากออกจากกันนะคะ ถ้วยก็จะเอาไปล้างเพื่อจะไปตาก ให้แห้งนำไปใช้ต่อได้ แยกออกจาก ส่วนฟองน้ำก็จะทิ้งไป รากหลายก็จะทิ้งไปส่วนนี้นะคะ ไม่ได้กลับนำมาใช้อีก เพราะว่ารากมันออกเยอะ เกินไปนะคะ มันก็มานั่งล้าง วิธีการล้างก็ไม่ยากนะคะแม่ใหญ่แอ๊กใช้สไลด์แล้วก็ขัดๆถูๆเหมือนกับล้างถ้วยชามในบ้านนั่นแหละ ใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ทำความสะอาด ล้างน้ำให้สะอาด ขัดออกธรรมดานะคะ วิธีล้างถ้วยให้ง่ายๆเนี่ย ไม่ต้องเอาไปทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ เราเอาผักออกจากถ้วยแล้วรีบเอามาแช่น้ำเลยจะได้ล้างง่ายๆนะ ล้างเสร็จ ก็เอามาผึ่งลมผึ่งแดดไว้ให้แห้ง เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะฆ่าเชื้อราได้ ก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ขาวใหม่สะอาดเหมือนเดิมนะถ้วยยังใหม่ใช้ได้หลายครั้งนะคะ ประหยัดต้นทุน นี่น้ำไหลออกเอาไปตากแห้ง